สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ถึงเวลาเอราวัณ เสริมแกร่งทีมชาติไทยแอนโทนีฮัดสันชี้ชะตาเอเชีย และจากมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย เซอร์ไพรส์แถลงการจุดซุนซับเบล ก็หน้าตัวจบสกอร์ลูกครึ่งไทยอังกฤษในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ตอบรับมาร่วมทีมชาติไทยอย่างเป็นทางการ ซึ่งแอนโทนีฮัดสันกุนซือชาวอังกฤษเห็นด้วย และเป็นการเสนอชื่อจูดซุนซับเบลเป็นหนึ่งในขุนพล ชี้ชะตาเอเชียเดือนพฤศจิกายนนี้ พร้อมทั้งเอริคคาวฟูลแบ็กซ้ายตัวเก่งลูกครึ่งไทยสวีเดนแข้งเทพยุโรปรายที่สองที่อยู่ในข่าย แอนโทนีฮัดสันจะดึงตัวเข้าสู่ทีมชาติไทยอีกด้วยแต่อยู่ระหว่างการรอ ตอบรับจากมาดามแป้งหลังจากมาดามแป้งได้ทาบทามไปแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับภารกิจที่จะดึงตัวแข้งเทพจากยุโรปยังไม่พอเพียงเท่านี้ล่าสุดกระแสมาแรงอย่างมากแอนโทนีฮัดสันเตรียมดึงตัวแข้งเทพจากยุโรปรายที่สามเสริมแกร่งทีมชาติไทยยุคใหม่โดยการดึงตัวเอริวันกานิเย่ ปีกจอมทะลุทะลวงลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสในวัย สิบเก้า ปีจากล็องทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสเสริมแกร่ง ตำแหน่งปีกขวาทีมชาติไทย โดยการนี้เอริวันกานิเย่เคยร่วม กับทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีมาแล้วสองครั้งแต่ยังไม่เคยร่วมเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยแม้แต่เกมเดียว แม้จะวัยเพียงแค่สิบเก้าปีแต่ด้วยศักยภาพสูงนะครับเขาสามารถเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้อย่างแน่นอน โดยชองหลุยเลกาวผู้อำนวยการกีฬาล้อง ยอมรับในตัวของเอราวัณเกนิแย่ถึงสาเหตุที่ต้องรีบคว้าตัวนักเตะดาวรุ่งทีมชาติไทยรายนี้ระบุว่าเอราวัณเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงเทคนิคดีมีพลังและเล่นเพื่อทีมได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ด่วน จับตานักเตะรายแรกมาซาอิชิอิดึงเสริมแกร่ง บีจีปทุมเพื่อล่าแชมป์ หลังจากสโมสร บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับยักษ์ใหญ่ศึกไทยลีกประกาศแต่งตั้งมาซาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยอดีตเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วแฟนบอลต่างจับตามความเคลื่อนไหวในการเสริมทัพของทีมโดยเฉพาะนักเตะรายแรกที่อิชิอาจเลือกเข้ามาเสริมความแข็งแกร่ง จับตาให้ดีพิรดลฉ่ำรัศมีกองกลางมากประสบการณ์อาจเป็นนักเตะรายแรกที่อิชิอิต้องการดึงเข้าสู่ทีม บีจีปทุมเพื่อเพิ่มมิติในแดนกลางและสร้างสมดุลให้กับทีมในการลุ้นเบียดแย่งแชมป์กับบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาอิชิมักไว้ใจให้พิรดลฉ่ำรัศมีลงสนามเป็นตัวหลักในตำแหน่งมิดฟิลด์มาตั้งแต่สมัยคุมทีมสมุทรปราการซิตี้รวมถึงตลอดในช่วงที่ร่วมงานกันกับทีมชาติไทยซึ่งพิรดลก็รับบทบาทสำคัญถึงขั้นสวมปลอกแขนกัปตันทีม สำหรับตลาดการขายนักเตะของไทยลีกรอบสองจะเปิดขึ้นในเร็วๆนี้แฟนบอลบีจีปทุม จะต้องจับตาเพราะมีโอกาสสูงนะครับที่พีรดล ฉ่ำรัศมีจะย้ายมาร่วมงานกับมาซาอิชิอิอีกครั้งภายใต้สีเสื้อกระต่ายแก้ว ด่วนสุดทึ่งจับตาฮัดสันแผงเบกโฟในฝันทีมชาติไทยโคตรโดนใจแฟนบอล แอนโทนีฮัดสันนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ เดินหน้าวางแผนเสริมทัพอย่างเข้มข้นเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงทำศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกในเดือนพฤศจิกายนนี้ ภารกิจสำคัญของกุนซือรายนี้ก็คือการสร้างทีมที่ผสมผสานระหว่างนักเตะดาวรุ่งแข้งมากประสบการณ์และผู้เล่นลูกครึ่งไทยที่มีศักยภาพเพื่อยกระดับทีมชาติไทยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นสู่ทีมหัวแถวระดับทวีปเอเชีย ล่าสุดจับตานะครับแผงแบ็คโฟร์ในฝันของทีมชาติไทยยุคใหม่แอนโทนีฮัดสันหากได้ชุดนี้มาดลใจแฟนบอลไทยแน่พร้อมเจอทุกทีมของเอเชีย ประกอบไปด้วยแบ็คขวานิโคลัสมิเกลสันจากสโมสร เอส วี เอส บี แบ็กลีกเยอรมันเซนเตอร์แบ็กโจนาธานเข็มดีราชบุรีเอฟซี เซนเตอร์แบ็กเคนเนตดูกล่าวบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แบ็กซ้ายเอลิคาวจาก เอ เอส จี ลีกเดนมาร์ก หากแผงหลังชุดนี้ได้ลงสนามพร้อมกันจริงๆเชื่อว่าแนวรับทีมชาติไทยจะมีทั้งความแข็งแกร่งความเร็วและความเข้าใจในเกมระดับสูงซึ่งอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของทัพช้างศึกบนเส้นทางเอเชียและเป้าหมายคว้าตั๋วไปบอลโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ปี สองพันสามสิบ นะครับ ด่วนล่ามคู่ใจคนใหม่มาซาดะอิชิอิแทนพี่จ๋ายบนแผ่นดินบีจีปทุม มาซาดะอิชิอิครับกุนซือชาวญี่ปุ่นอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกลับมารับงานใหม่อย่างรวดเร็ว หลังแยกทางกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยเซ็นสัญญาเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของ The Rabbit บี จี ปทุม ล่าสุดอิชิได้ปรากฏตัวที่สนาม ทู บี เจ Stadium เพื่อเข้าชมเกมฟุตบอลถ้วยช้างเอฟเอคัพรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายคู่ระหว่าง บี จี ปทุมพบกับกำแพงเพชร เอฟ ซี เพื่อประเมินฟอร์มนักเตะและเตรียมวางแผนระบบการเล่นใหม่ให้กับทีมก่อนเตรียมประเดิมคุมทีมอย่างเป็นทางการในศึกไทยลีกนัดหน้า อย่างไรก็ตามสิ่งที่สร้างความแปลกใจกับแฟนบอลคือพี่จ๋ายเฉลิมพล ชินเชิดพงศ์ล่ามคู่ใจของมาซาอิชิอิสมัยคุมทีมชาติไทยจะไม่ร่วมงานกันในครั้งนี้ การที่ทางสโมสรบีจีปทุมได้ล่ามคู่ใจคนใหม่แล้วนั้นก็คือน้องนนท์ซึ่งเคยทำงานหน้าที่ล่ามให้กับสรัตอยู่เย็นที่เรโนฟายามางูจิรวมถึงธวัชชัยและชนพัฒน์ที่นาราขับก่อนหน้านี้ที่ประเทศญี่ปุ่น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญของบีจีปทุม ภายใต้การคุมทีมของมาซาดะอิชิอิที่ตามวางระบบใหม่และพัฒนาทีมให้กลับมาเบียดลุ้นแย่งแชมป์กับบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้นะครับ ยกระดับทีมชาติไทยเดอะตุ๊กอัปเดตตำรากองหน้าไทย ห้องซิมูเลเตอร์ เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับกองหน้าระดับตำนานของทีมชาติไทยเผยความคืบหน้าโครงการพัฒนากองหน้าของไทยที่ตัวเองเริ่มเอาไว้ ยืนยันยังเดินหน้าต่อเนื่องและคาดว่าจะสามารถบรรลุหลักสูตรได้ภายในประมาณหนึ่งปี ปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการนี้ว่าเรื่องนี้ทำตั้งแต่วันแรกตนสัญญาประชาคมกับแฟนๆชาวไทยทั้งประเทศตนมีตำรากองหน้าแล้วขณะเดียวกันฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติมกช.แล้ว เรื่องนี้ใช้เวลานานเพราะทำหลักสูตรเข้าสถาบันการศึกษาสัมมนา สามถึงสี่ รอบแล้วมีอาจารย์หลากหลายรวมทั้งผู้ทรงคุณวุฒิเยอะไม่ใช่แค่ฝ่ายฟุตบอลยังต้องมีวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการนักจิตวิทยา เดอะตุ๊กกล่าวต่อไปว่าตอนนี้เหลือขั้นตอนถ่ายวิดีโอที่มกช.ชลบุรี ห้าสิบหกสิบ ตอนส่วนนี้ใช้เวลาพอสมควร ยืนยันทำแน่นอน อะไรที่รับปากไม่เคยลืมบางคนอยากเปิดแล้วรับประทานได้เลย แต่เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับ ในตำราของตนอย่างไรก็ตามเมื่อต้องไปเข้าวิชาการจึงมีกระบวนการค่อนข้างเยอะใช้เวลาเป็นเดือนเช่น การบิดสะโพกถูกไหม อีก ห้าถึงหก เดือนจากนั้นก็วิพากษ์วิจารณ์ ใช้เวลาอีกเกือบปี ทางลัดไม่มีนอกจากเป็นคนแล้วทำแต่เมื่อเป็นหลักสูตรต้องกระจายทั่วประเทศต้องพิสูจน์ให้ได้เมื่อเป็นตำราแต่ผมไม่เก่งด้านวิชาการโชคดีอาจารย์หลายท่านสนับสนุนปิยพงศ์กล่าวพร้อมทั้งยืนยันว่าเรื่องนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำก็สนับสนุนนะครับ เมื่อราวเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปิยพงศ์เคยพูดถึงการสร้างห้องซิมูเลเตอร์ปั้นกองหน้าช้างศึกซึ่งล่าสุดเดอะตุ๊กอัปเดตว่าตอนนี้อยู่ขั้นตอนการพิจารณาโดยจากงบประมาณสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าเปลี่ยนมาจากการทำพิพิธภัณฑ์กำลังตัดสินใจในการทำห้องซิมูเลเตอร์ สิ่งสำคัญคือเรื่องสถานที่ซึ่งหายาก นายกบอกว่าไม่ลืมสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่หาความเหมาะสมความลงตัว นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ สามสิบ ตุลาคมนะครับ